กราบสวัสดีท่านด้วยแล้วกันนะครับมาครับทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วครับคลิปนี้ครับโอ้ยมีรางวัลยี่สิบทองด้วย <laughs> ก็คลิปนี้นะครับเหมือนเดิมครับเราจะมาเปิดแพ็คตามล่านี่ครับ สุดยอดกองกลางแห่งยุคในตอนนี้นะครับนี่เลยครับแพ็ค National Guardian นะครับมีตูรามนะครับอลองโซแล้วก็แพทริกวิเอล่านะครับกองกลางรับโนหนึ่งนะครับร่างนี้เป็นร่างที่โคตรอยากได้ในแพ็คนี้ตัวเดียวของวิเอล่าตัวเดียวครับเป็น Anchor Man ด้วยครับร่างนี้นะครับนี่ไม่ใช่ Destroyer นะครับที่ผ่านมาเป็น Box to Box Destroyer นะครับร่างนี้เป็นร่างแรกที่เป็น Anchor Man เลยนะครับซึ่งสไตล์นี้นะครับตำแหน่งนี้เล่นโคตรง่ายนะครับ Anchor Man เออนะครับแตกต่างจาก Destroyer อย่างสิ้นเชิงนะเอางี้เลยดีกว่านะครับแล้วค่าพลังตันถึงหนึ่งร้อยห้านะครับตูรามนี่รู้สึกน่าจะหนึ่งร้อยห้านะนะครับแล้วก็อลองโซ่หนึ่งร้อยสี่นะครับประมาณนั้นนะก็ผมเปิดไปแล้วนะครับสี่สิบหกตัวไหมเออประมาณสี่สิบหกตัวนะครับยังไม่มีวิแววครับวิเอล่านะฮะ <laughs> ยังไม่มีนะครับเหลืออีกหนึ่งร้อยสี่ตัวนะครับทุกคนเดี๋ยวไปลุยกันต่อเลยครับเดี๋ยวขอไปเล่นจุดโทษสักหน่อยแล้วกันเปิดเอาเลิกเอาชัยกันก่อนครับไปครับลุยยิงสายเรียบร้อยครับแบบนี้ไปครับเดี๋ยวไปลุยกันเลยครับไปคลิปเลยเรารู้สึกรางวัลทองนี้จะได้จากการที่เล่นเลือกฟีฟ่าไหมใช่ไหมได้ยี่สิบทองเองเหรอผมอะ <laughs> ได้น้อยจังอะกิจกรรมที่ฟีฟ่ามีมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วไหมนะครับสัปดาห์นี้ก็หมดไปแล้วนะครับที่เล่นกับคอมปะที่จัดระดับเล่นกับคอมผมไม่ได้เล่นไม่ได้ใส่ใจอะไรมากนะ <laughs> เออนะแค่เข้าไปร่วมกิจกรรมแค่นั้นเองนะครับไปเดี๋ยวเราไปเปิดกันเลยครับ สามพันสองร้อย นะครับดูซิว่าจะมาได้หรือยังฮะเหลืออีกหนึ่งร้อยสี่ตัวนะครับทุกคนไปเปิดหัวหนึ่งร้อยก่อนเลยไปเปิดแก้เกลือไปหนึ่งทีครับหนึ่งร้อยไหมกด วี เอ ล่า สาม สาม สามเหมือนเดิมแล้วกันครับสูตรที่แล้วคลิปที่แล้วเป็นโมลีเอนเตสครับแล้วมาด้วยไงโหแล้วร้อยทองแรกนะครับมาเลยแล้วคือมันมันมีแววแล้วอะแพ็คนี้นะครับ <laughs> แพ็คที่แล้วออกง่ายนะครับแพ็คนี้จะออกยากหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันครับไปครับลุยครับเปิดแบบแก้เกลือสักหนึ่งร้อยก่อนนะไปครับสามวิครับมาดูซิว่าโอ้โหโอกาสหนึ่งร้อยนี่มีนะแต่น้อยครับ <laughs> เหมือนคลิปที่แล้วนะครับเป็นโมริเอนเตนะเปิดได้นะครับในแพ็กเอโต้นะโอกาสถามว่ามีไหมมีครับผมแต่ว่าค่อนข้างจะยากนะ <laughs> อังเดรสเปเรล่าครับกลางลุกจากฟูลแลมนั่นเองนะ มา เดี๋ยวเรามาจัด เก้าร้อย กันเลยดีกว่าครับ อย่ารีรอนะครับ ขอวิเอล่าตัวเดียวนะ ถ้าวิเอล่าตัวเดียวคือหยุดจบเลยนะครับทุกคน แค่วิเอล่าตัวเดียวนะครับ สาม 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 ไป ตูรามครับ ลองโซ่ครับ ลองโซ่นี่ร่างนี้เป็นออนเชสเตเตอร์นะครับ ซึ่งก็นั่นแหละนะฮะ เป็นอันดับสุดท้ายในแพ็คที่หลายๆคนอยากได้แล้วกัน เอางี้ดีกว่านะครับ น่าจะเป็นวิเอล่า ตูราม แล้วก็อลองโซ่นะครับ <laughs> เออ นะครับ เป็นพระรองพระรองแล้วกันนะครับ อลองโซ่ไปครับ เก้าร้อยทองแรกครับทุกคน กดนอกแพ็คครับ หนึ่ง สองครับ สามครับ มา มาเลยไหม แล้ว ยังว่ะ ยังนิ่งอยู่ครับ โอ้โห ยังนิ่งอยู่ ลีกวันครับ ฝรั่งเศสนะครับ ใครเอ่ย เตรโอเฮนดองเดสเอ้ยลูคัสว่าไม่ใช่เตโอ เตโอนั่นอยู่ เอ ซี ครับ นี่ลูคัส <laughs> เป็นพี่น้องกันนะ โอ้โห เก้าร้อยทองครับ ยังไม่มาครับ ไป หนึ่งร้อยอีกทีครับ จะเปิดในแพ็คบ้างนะ มาครับ มาแล้วเลย ไม่ไฟก็ไม่มี ไม่มีแสงอะไรเลย เงียบเกินนะครับ อิตาลีครับ บราเมอร์เหรอ เซนเตอร์ไหม ยูเว่ บราเมอร์ กด เก้าร้อยอีกสองครั้งนะครับ มา เหลืออีก เก้าสิบสอง ตัวครับทุกคน มาขนาดนี้เราก็ต้องลุยกันต่อแล้วฮะ หยุดไม่ได้เลยครับ ตูรามครับ ตูรามตัวนี้ก็เก่งเลยนะ บอกเลยนะครับ ตูรามนี่ตัวเก่าร่างยูเว่ก็เก่งนะครับ แต่ว่าร่างนี้มันเป็นร่างฝรั่งเศสนะครับ อยู่อ่าปาม่านะ เออ ร่างนี้นะอยู่ปาม่านะครับ ยังไม่ย้ายยังไม่ไปยูเว่นะ ไปครับ เก้าร้อยที่สองครับ สามครับ มา หนึ่ง สอง สามครับ แล้วมาแล้วหรือเปล่า เอาเรียบร้อยครับ ไฮไลท์ แบบนี้ ยังไง ยังไง ได้ลุ้นไหม เปลี่ยนสีไหม โอ้โห เสื้อ ใช่ เรียบร้อย แล้วเป็นเบอร์สิบห้า โอ้โห ตูราม ไม่ใช่วิเอล่าครับทุกคน ตูรามว่ะ ไม่ใช่วิเอล่าฮะ โอ้โห ถ้าวิเอล่ามานี่จบเลยนะ เสื้อฝรั่งเศสมาแล้วนะครับ แต่เป็นตูรามว่ะ โอ้โห ยังครับวิเอล่ายังไม่มาครับ โอเคครับ ได้ตูรามก็โอเคนะ แต่ล็อกไว้ก่อนครับ ถ้าวิเอล่ามานี่คือจบไปแล้วนะครับทุกคน จบเลยนะบอกเลยนะครับ วิเอล่ามา เป็นตูลามมาอีกนะ เลยไปได้ยังไงครับแล้วไฮไลท์ผมเพิ่งออกแค่ตัวเดียวเองนะ ไฮไลท์เหลืออีกสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดตัวเลยอะ เจ็ดตัวนะครับเยอะอยู่เหมือนกัน ไฮไลท์เหลือเจ็ดตัว มา ไปกันต่อครับ วิเอล่าครับ อย่าให้ลึกขนาดนั้นนะฮะ มาร้อยทองครับ เบาๆไป กดเลยครับ เหมือนเดิมอีกแล้ว ทำไมไม่มาไฟแสงเสริงให้ครบไปเลยนะ <laughs> อยากได้วงดำกับเขาบ้างนะครับยังไม่มีบุญได้วงดำกับเขาเลยนะ เซเลนสกี้เหรอ อินเตอร์มิลานครับ ไปครับ ขอหนึ่งร้อยอีกทีแล้วกันมา ขอหนึ่งร้อยอีกทีครับ มาขนาดนี้แล้วครับ ลุยครับ ลองโซ่มั่ง ลูนินเหรอ ประตูของ เรอัลมาดริดนะครับลูนินนะทีมชาติ ยูเครน มา โอ้โหอันนี้หนักเลย ขาแบบไม่มีอะไรขวางกั้นครับ โอ้โหวาเวกฮอสครับ อาแจ็คอัมสเตอร์ดัมส่งเข้าประกวดนะครับวาเวกฮอส แล้วเหลืออีกครั้งเดียวครับ เก้าร้อยสุดท้ายครับทุกคน อือหือ เดี๋ยวขอลบครั้งหน่อยแล้วกัน ขอลบนักเตะก่อน ไปครับลบให้หมดครับ โละคังรอไงเขาเรียกโละคังรอครับ <laughs> เรียกครับไป ตูลามเสียดายนะไม่เป็นวิเอล่านะเป็นตูลามอีก มาดูกันต่อครับเดี๋ยวขอเปิดหน้าแพ็คนี้บ้างครับ เก้าร้อยสุดท้ายวะ ต้องลุยเลยครับ อย่าลึกขนาดนั้นนะพี่โค ใจดีกับผมหน่อยนะครับผม <laughs> วิเอล่า ครั้งสุดท้ายครับเก้าร้อยสุดท้าย ต้องมาแล้วปะ Anchor Man นะครับ น่าสนใจสุดๆร่างนี้บอกเลย ไปครับ เปิดมาแพ็คมา กดอีกทีแล้วไปครับ อืม เก้าร้อยนี้ต้องมาเหลวเฮ้ยเฮ้ยค้างค้างค้าง โอ้ค้างหลอกเฉย จบเลยครับแบบนี้ โอ้โห มีค้างหลอกด้วย แจ็คกิลิส จบเลย ค้างซะนานเลยเมื่อกี้ หลอกนะครับเหลือเจ็ดสิบตัว ร้อยทองไหมเดี๋ยวร้อยทองสุดท้ายไปกดเลยแล้วกันครับ เรามาขนาดนี้เลยอย่าไปกลัวครับ ไป นั่นไงขาวจริงๆด้วยครับ ลึกเกินไปแล้ว ครึ่งแล้วนะ ตอนนี้ผ่านไปครึ่งแพ็คแล้วนะครับ มา เดี๋ยวไปลุยกันต่อนะครับทุกคน มา มาครับทุกคน ลุยกันต่อครับ อีก สามพันสามร้อย ทองสุดท้ายครับ ต้องเอาให้ได้แล้วครับ มาขนาดนี้แล้วครึ่งแพ็คไปแล้วนะครับทุกคน เหลืออีก แปดสิบ เออไม่ใช่ แปดสิบ หกสิบเก้า ตัวครับ กับอีก สามพันสามร้อย ทองนะครับ จะมาหรือเปล่าครับ เรากดอีก สามสิบ ตัวนะครับ ประมาณนั้นนะ ประมาณ สามสิบ ตัวนะครับ มา ขอวีล่าตัวเดียวนะครับ แล้วมันเหมือนรู้หรือเปล่าว่าอยากได้วีล่าเนี่ย ต้องมา เขาเขารู้หรือเปล่าพี่โครู้หรือเปล่าว่าเราอยากได้วีล่าเนี่ย ทำไมไม่มาสักทีครับ ไม่ต้องเก็บไว้ถึงสุดท้ายก็ได้นะพี่โคนะครับ มา สอง สามครับ ไปครับ มาวีเอล่าไฟมาแล้วเรื่องนี้ค้างอีกแล้วครับเดี๋ยวไฮไลท์ได้ลุ้นนะได้ลุ้นนะ ได้ลุ้นนะครับ เปลี่ยนสีหรือเปล่าเสื้อเฮ้ยเสื้อฝรั่งเศส เรียบร้อยครับวีเอล่าโอ้โหจบ โอ้โหเรียบร้อยครับ ถ้าเห็นเสื้อน้ำเงินถ้าเป็นเสื้อแดงนี่ ใจตกเลยนะบอกเลย <laughs> โอเคครับวีเอล่ามาแล้วครับจบครับแบบนี้ ตัวที่สองโอเคครับได้สองตัวที่ต้องการเหมือนเดิมครับ ถึงจะเหมือนจะลึกหน่อยไหมก็ก็ก็ลึกหน่อยนะ <laughs> แต่ว่าได้ไฮไลท์มาอีกหนึ่งตัวนะครับ โอเคครับเก้าร้อยนี้ สวยๆครับเมื่อกี้สามสามสามวีเอล่าใช่ไหมตัวเดียวใช่ไหม เหลืออีกห้าสิบเก้าตัวนะครับในแพ็คก็ไม่เอาแล้วนะครับสำหรับชาบี้ลองโซ่นะครับพอแค่นี้ดีกว่านะครับไม่งั้นนี่ลึกแน่นอนนะ หกสิบประมาณตีตั้งหกสิบตัวนะครับก็เปิดไปประมาณเก้าสิบตัวนะนะครับประมาณเก้าสิบตัวแล้วกันนะตีตั้งเก้าสิบนะครับเลขกลมๆเก้าสิบ เก้าสิบเอ็ดตัวนะครับประมาณนั้นนะครับก็โอเคนะครับได้สองตัวที่ต้องการนะครับตูลามนะครับแล้วก็วิเอล่านะครับ ก็เรียบร้อยครับสำหรับแพ็คนี้ก็ เอาเรื่องอยู่แหละ <laughs> เดี๋ยวจะมาไปก็เอาเรื่องอยู่นะครับ เกินครึ่งแพ็คมานะครับ ก็ไม่ครับ เปิดแพ็คนี้ครับ ใครได้แบบออกง่ายๆบ้างไหมผมเหลืออีก ห้าสิบเก้า ตัวนะครับ เปิดไปหกอ่าเก้าสิบเอ็ด ตัวนะครับ ได้มา สอง ตัวก็โอเคนะครับ ก็ถือว่ายังไม่ไม่มากเท่าไหร่นะ <laughs> แต่จริงๆก็มากแหละนะครับ เปิดได้ใครกันบ้างครับแพ็คนี้นะครับ ได้วิเอล่าสมใจไหมครับ บอกเลยว่าถ้าใครเปิดดึกกันนี้ต้องตามต่อแล้วนะวิเอล่านะครับ ตูรามนี่คือตัวเก่งในแพ็คทั้ง สอง ตัวเลยนะครับ ดีว่าไม่มี skill พิเศษมาอีกนะวิเอล่านะครับ ไม่งั้นแล้วก็โอ้โห จะโหดขนาดไหนครับเนี่ย มีแค่ตูรามนะครับ ได้ skill Fortress มาตัวเดียวนะครับ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เปิดได้ใครได้ตัวไหนกันบ้างครับ มาพูดคุยกันใต้คลิปหน่อยครับ มาขิงกันหน่อยดินะครับ ว่าใครออกง่ายขนาดไหนนะครับ เห็นคนได้วงดำๆกันเยอะเหลือเกินนะครับสำหรับแพ็คนี้นะครับ ก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ เดี๋ยวมารีวิวให้ดูนะครับสำหรับวีเอล่าแล้วก็ตูลามนะครับ จัดไป เฮ้ยวีล่าไปไหน อ๋อ อยู่ข้างล่าง
Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. 'Cause anything worth doing is a tough Cause I'ma live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my